สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะคลิปนี้เรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์กันต่อค่ะ มากันที่ อาจารย์เหนื่อยแหละอาจารย์ง่วงด้วย <laughs> แต่วันนี้ไปได้เรื่อยๆถ้าไปได้เรื่อยๆก็จะไปอย่างนี้นะคะโอเคไหม ว่างเปล่าไม่ว่างแล้วค่ะแต่อยากทำอยากทำอยากทำน่ะ บางทีก็เหนื่อยเหนื่อยโอเคไหมมาเรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกันต่อค่ะมากันที่ธาตุแล้วจ้ะธาตุนะจ๊ะมากันที่ธาตุแรก ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรเรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรใน1 ถึง 16 สิงหานี้นะคะเป็นการดูดวงแบบตะวันตกอาจารย์วางวันที่ไว้ใต้คลิปข้างล่างคุณไปเช็คว่าเกิดวันที่อะไรพ.ศ.เท่าไหร่ถ้าคุณไม่ข้ามคลิปคุณฟังได้หมดคุณจะไม่มาโพสต์ถามว่าอาจารย์วันที่เท่าไหร่พ.ศ.อะไรหนูเกิดวันศุกร์ราศีอะไรอยู่ธาตุอะไร ถ้าคุณไม่ข้ามคลิปคุณจะไม่ต้องมาถามคำถามเรานี้เลยนะจ๊ะคนที่เข้ามาใหม่ๆอย่ากดข้ามคลิปเพราะถ้ากดข้ามคลิปคุณก็จะมาถามคำถามที่อาจารย์พูดไปแล้วโอเคปะพูดไปแล้วพูดแล้วพูดเอกพูดแล้วพูดเอกโอเคปะเหนื่อยคนแก่เหนื่อย <laughs> โอเคเป็นการดูดวงแบบตะวันตกค่ะดูได้ทั้งลัคนาและราศีแล้วดูได้ทั้งคนที่มี ลัคนาสถิตอยู่ในราศีนี้ด้วยเช่นกันนะคะธาตุดินได้แก่พฤษภกันย์มังกรเรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณ ใน1 ถึง 16 สิงหานี้นะคะเป็นการดูดวงทั่วๆไปอย่าไปอินกับมันมากค่ะดูให้เป็นบันเทิง โดยเป็น guideline โดยเป็นขำๆดูเพราะว่าไม่มีอะไรดูนะจ๊ะ แล้วก็ช่องนี้เป็นช่องแห่งช่อง strong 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 เพราะว่าต้องการให้เป็นทุกๆกำลังใจเอาพลังงานดีๆเอาความรักบวกๆมาฝากต่อให้คุณจะทุกข์แค่ไหนคุณก็ต้องยืนขึ้นมาค่ะทุกข์ได้ช้ำได้เจ็บได้แต่อย่าไปนอนตายกับมันเพราะว่าคุณชีวิตมันมีอะไรมากกว่านั้นนะคะขอเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะมีอยู่คนหนึ่งอาจารย์เห็นเขามานานเขาเป็น FC คุณอาจารย์ขอโทษถ้าเอ่ยชื่อนะคะคุณสมเกียรติอาจารย์เป็นทุกๆกำลังใจให้กับคุณจริงๆอาจารย์เตือนคุณมานานแล้วล่ะคุณน่าจะชอกช้ำใจมากในด้านของความรักแต่อาจารย์และเพื่อนๆในนี้ทุกคนก็มีความรักที่แตกต่างกันออกไปสู้ๆนะคะลุกขึ้นมาสู้กับความเป็นจริงคือบางครั้งต้องคิดว่าเราไม่มีบุญวาสนาร่วมกันนะคะถ้าคุณไม่สู้คุณจะเจ็บช้ำอย่างนี้อีกนานแสนนานลุกขึ้นมาสู้นะจ๊ะอาจารย์เป็นกำลังใจให้แล้วก็เพื่อนๆอีกหลายๆคนเพราะว่าคุณเป็น FC อาจารย์ตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วเมื่อก่อนคุณแบบคอมเมนต์อาจารย์ดีมากทุกเม้นต์น่ะน่ารักมากแต่ว่าตอนนี้คุณเสียศูนย์อาจารย์ก็ไม่ได้ถือโทษโกรธอะไรก็ไม่เป็นไรค่ะ คุณน่ารักเพราะฉะนั้นเก็บความน่ารักของคุณไว้ให้คนอื่นที่เขาเห็นค่า คนที่เขาไม่เห็นค่าก็อย่าไปใส่ใจ อาจารย์เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะโอเคไหมโอเค เด่นประสบการณ์มังกร1ถึง16 สิงหานี้คุณจะเป็นยังไงบ้างจ๊ะสวัสดีชาวส่อง สวัสดี FC สวัสดีสมาชิกท่านใหม่ๆนะจ๊ะ FC FC แล้วก็สมาชิกท่านเก่าแล้วก็ท่านใหม่ เจ็บกับอะไรสิบดาบกับอะไรจ๊ะ เจออะไรมาเสียใจกับอะไรจ๊ะเสียใจกับอะไรเจ็บกับอะไรวิ่งตามกับอะไรว้าวพลังงานของดินเป็นยังไงนี่ตัดสินใจอะไรไม่ได้จ๊ะ เป็นอะไรจ๊ะดินจ๋า ใครทำอะไรชอกช้ำใจเอ่ยอ่ะคนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงคนที่คุณรักคนที่เกิดราศีกุมหรือเปล่าจ๊ะกุมมาก่อนเพื่อนเลยเขาเป็นเงามืดของคุณเหรอจ๊ะ คุณทักเขาหรือเขาทักคุณหรือจะมีการได้พบเจอกันจ๊ะแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคต <laughs> อนาคต <laughs> อาจารย์มันจะรีบไปไหนวะ จะบ้าเหรอคืออาจารย์เป็นคนพูดไวเนาะพยายามที่จะดึงเบรกตัวเองคือพยายามที่จะดึงแล้วมันพูดผิดไงไม่รู้จะรีบไปไหนเหมือนกันแหละรีบเหรอ อ่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะแนวโน้มถ้าพูดไม่ผิดไม่ใช่ช่องนี้ค่ะโอเคไหมอาจารย์พูดผิดผิดถูกถูกอย่างนี้แหละเพราะว่ารีบคือเป็นคนพูดเร็วอ่ะไม่รู้จะรีบไปไหนเหมือนกันเรียก พยายามให้กลับมาก่อนกลับมาก่อนพยายามจะดึงตัวเองอยู่เสมอๆนะจ๊ะแต่มันดึงไม่ได้ โอเคจ้าพลังงานหลักของคุณ1ใบ Main Energy ของคุณ1ใบค่ะแล้วก็ความรู้สึกในด้านความรักของคุณ5ใบ อดีตปัจจุบันอนาคต นะคะและการคนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงกับคุณ คนที่คุณรักน่ะคุณไปรักกับใครหมายใจหมายปองหมายตาใครไว้แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะไพ่ใบแรกค่ะ Five of Pentacle คืออะไรการขาดแคลนยากไร้ความจนหรอคะความไม่ปลอดภัยความไม่มั่นคงอาจารย์ไม่ได้มองถึงความจนนะในที่นี้มองถึงความขาดแคลนขาดแคลนรักเหรอจ๊ะ <laughs> ขาดรักเหรอจ๊ะขาดรักเหรอจ๊ะดินจ๋าคือเป็นความรักที่ขาดขาดหายหายน่ะดูมันเหมือนไม่ประติดประต่อน่ะมีคนมารักคุณแบบว่าแล้วเขาแหย่คุณมาทีเขาก็หายไปแล้วเขาก็เงียบป่ะเป็นงี้ป่ะแล้วคุณก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงเป็นอะไรที่แบบว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปวุบวับวุบวับเป็นผีเลยอย่างเงี้ยวิบวับวิบวับแทนที่ช่วงแรกๆก็จะมาทักคุณบ่อยหน่อยพอหลังๆนี่ก็วิบวับวิบวับอะไรประมาณนี้หรือเปล่าหรือคนใครมาตามตื้อคุณคะมีคนมาตามตื้อคุณหรือคุณไปตามตื้อใครเขาคะเป็นลักษณะของการตามตื้อทุ่มเทให้เขาก็ไม่ได้หมายความว่าเขาก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะสนใจเขามากขนาดนั้นแต่ไปตามหยอดตามแหย่ตามนะประมาณนั้นปะเป็นงั้นปะ <laughs> ตอบด้วยในเม้น ตอบอาจารย์ด้วยนะคะ คือมีความรู้สึกว่าคุณวิ่งตามมีคนรักเหมือนไม่มีเขาไม่ทักไม่ทายนิ่งเฉยใส่คุณไม่ตามไม่หยอดไม่แย่เหมือนอย่างที่เคย ทำไมล่ะ คุณไปทำอะไรเขา อดีตที่ผ่านมาค่ะ2ดาบจ้ะ5ถ้วย10ดาบ Queen of Wands แล้วก็5ไม้เท้า2ดาบคือคุณไม่ตัดสินใจเอง คุณจะโทษใคร ที่ผ่านมาคุณไม่ตัดสินใจเลือก2ดาบคือ choice 2 choice ทางเลือก2ทางเลือก มันอาจจะ อะไรนะ จะก่อนที่คุณจะไปเห็นค่าเขาอ่ะมันอาจจะสายเกินไปแล้วก็ได้ ตอนที่คุณนิ่งคุณเฉยเมยต่อเขาคุณไม่ใส่ใจไม่สนใจเขาพอตอนนี้ไปรักเขาชอบเขาแล้วเขาไม่สนใจรู้สึกยังไงล่ะจ๊ะดิน เป็นยังไง <laughs> เฮ้ยอะไรวะอาจารย์ทำไมใส่อารมณ์วะ การตัดสินใจไม่เลือกคุณหาเหตุผลในการที่จะตัดสินใจเลือก แต่คุณก็เลือกไม่ได้สักทีบางทีบางคนนะรักก็ไม่ดีหรอกแต่ก็ไม่เลิก บางคนรักน้อยแต่ความสัมพันธ์ยังดีอยู่ บางคนก็อาจจะแอบชอบ แอบชอบแอบรักแอบไม่มีจิตใจดีมีจิตใจด้วยแต่ก็ไม่ได้ตรงหมายความว่าจะต้องง้อขนาดนั้น แต่คุณรู้สึกเศร้านะ5ถ้วยคือความรู้สึกว่าถ้าที่ผ่านมาฉันทำอะไรที่ดีกว่านี้ วันนี้ฉันคงไม่ได้รับอะไรที่เสียใจตรงนี้ เหมือนคุณผิดพลาดมาในอดีตอ่ะคุณไปทำอะไรบางอย่างมาขอดูสิ5ถ้วยคืออะไร ขอดู5ถ้วยค่ะ คุณเสียดายเสียใจเสียความรู้สึกหรือเสียแบบอาจจะแบบว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะไปแก้ไขอะไรจ๊ะ การรออะไร การรอความสัมพันธ์ที่พัฒนาเหรอจ๊ะ The Moon ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเหรอจ๊ะความสัมพันธ์ที่มันไม่ปลอดภัยเหรอคะทำไมไม่ปลอดภัยล่ะ ทำไมถึงไม่ปลอดภัย คุณทำให้เขาไม่ปลอดภัยหรือเขาทำให้คุณไม่ปลอดภัย หรือคุณก็รู้อยู่รักนี้มันไม่ปลอดภัยตั้งแต่แรกแล้วจ๊ะ ดิน พฤษภกันมังกร10ดาบคุณมีความรู้สึกเจ็บ10ดาบไพ่แห่งความเจ็บความทุกข์ทรมาน ความคิดที่ล้มเหลว ความเจ็บช้ำน้ำใจ ความรักที่ย่ำแย่นะคะ เป็นความคิดก็ได้ความคิดที่พังทลายลงมา เหมือนความรักที่มันเป็นเชิงลบอะจุดจบของความสัมพันธ์เหมือนไปต่อไม่ได้แล้วมันเจ็บจนเกินห้ามใจเจ็บจนอยากจะเลิกราจะอยากจะเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ แต่แบบบางทีมันก็ยังตัดไม่ขาด กับคนคนนี้หรือเปล่า Queen of Wands คนที่เป็นแม่ไม้ก็ได้ไม่เป็นก็ได้แม่ไม้พ่อไม้คนที่เป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้ คนที่มีเสน่ห์เป็นคน friendly เป็นคนน่ารัก เป็นคนที่มีเป็นเจ้าของกิจการก็ได้ เป็นคนที่มีกระตัง เป็นคนที่มีความรอบรู้ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ คุณเสียใจกับคนคนนี้หรือเปล่าคะ5ไม้เท้ามาบอกอะไรไพ่หมายเลข5คุณขึ้นมาถึง2โอ้ไม่2เด้ ไพ่หมายเลข5ขึ้นมาถึง3ใบ ซึ่งไพ่หมายเลข5เป็นไพ่ที่ไม่ดีเลยค่ะ ในไพ่ของหมายเลข5นี้ ความรักของคุณค่อนข้างจะ การเริ่มต้นของคุณค่อนข้างจะไม่ดีนะเนาะ เกิดอะไรขึ้นล่ะ ไพ่หมายเลข5เป็นไพ่แห่งความขัดแย้งระวังความบาดหมางความขัดแย้งอุปสรรค ในความรักคุณอาจจะมีอุปสรรคมีความขัดแย้งในใจมีความขัดแย้งกับตัวเองมีความขัดแย้งกับ สิ่งที่เป็นอยู่ก็เป็นได้ความขัดแย้งในใจคือรักเขาชอบเขาแต่มันทำอะไรไม่ได้อยากจะไปหาเขาแต่ไปไม่ได้อย่างเงี้ยคือความขัดแย้งในใจ เป็นความขัดแย้งในความรู้สึกคือเขาน่ารักนะเขาดีนะแต่ก็ไม่แน่ใจในตัวเขานั่นคือความขัดแย้งในความรู้สึก ความขัดแย้งกับคนอื่นคือการทะเลาะกับคนอื่นเหมือนกันเป็นความขัดแย้งเหมือนกันค่ะขึ้นมาหมดเลย5เหรียญ5เหรียญ5ถ้วย5ไม้เท้าขาดอยู่อย่างเดียวคือ5ดาบ นะคะคุณมีความขัดแย้งมีอุปสรรคมีความบาดหมางมีความรู้สึกว่ามันไม่สมหวังเลยนะเป็นความรู้สึกที่ไม่สมหวังเลยนะ ไปโฟกัสเรื่องเงินดีกว่าจ้ะ <laughs> Ace of Pentacles คุณพยายามจะเอาใจเอาตัวออกห่างจากสิ่งทั้งปวงความไม่สบายใจความรู้สึกที่มันเศร้าหมองพยายามดึงตัวเองออกไปเพื่อหางานหาเงินกับชีวิตและพักกายพักใจนิ่งนิ่งนิ่งพยายามนิ่งอยู่ในที่ของตัวเองแล้วก็พักกายพักใจถ้ามันไม่ดีก็พร้อมจะนิ่งอยู่แบบนี้จ้ะแต่คุณรอความหวังลึกๆของคุณการรอไพ่ของการรอขึ้นมาถึง3ใบไอ้2ใบเช่นกันเป็นอะไรจัดดิน3ไม้เท้ากับ2ไม้เท้าก็ขึ้นมาคนเก่าคนไกลคุณรอคนเก่าคนไกลรอการทักทายรอการพัฒนาหรือรอบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้หรือเปล่าจ๊ะดินจ๊ะ โอเค คนที่คุณรักรู้สึกยังไงกับคุณค่ะ4ไม้เท้า The Star The High Priestess 8ไม้เท้าแล้วก็3ถ้วย 4ไม้เท้ามาบอกว่าอดีตที่ผ่านมาคนคนนี้บ้างานนะชอบบ้างานบ้างเงินหาความมั่นคงหาความร่ำรวยเน้นไปถึงความมั่งคั่งร่ำรวยมั่นคงของชีวิตถามว่าเขารักคุณไหมล่ะก็รักนั่นแหละแต่ความรักของเขามันเป็นความรักที่ไม่สมหวังอาจารย์มองว่าคุณต่างหากที่ไปทำอะไรกับเขาในบางสิ่งบางอย่างทำให้เขาต้องถอยห่างออกมาจากคุณทำให้ความรู้สึกเขาเปลี่ยนไปแต่ถามว่าเขายังรักคงรักคุณอยู่ไหมความรักยังมีอยู่ค่ะไม่รักไม่เสียใจไม่รักไม่เจ็บ The Star มาบอกว่าเขากำลังเยียวยาคุณอาจจะคุยกับราศีกุมราศีเมษราศีมีน ไฟเมษสิงห์ธนูลมเมถุนตุลกุมน้ำกรกฎมีนพฤศจิก คู่กรณีของคุณนะคะ เขาเยียวยาจิตใจอยู่ถ้าเขาไม่รักเขาไม่เจ็บขนาดนี้เขาร้านจิตใจไม่ให้มากเกินไปไม่ให้น้อยเกินไปพยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเขาเอง The High Priestess ผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์มีเซนส์ดีมีอารมณ์สองขั้วมีทั้งขั้วบวกและขั้วลบ ขั้วบวกเวลาที่รักก็รักสุดๆแต่เวลาที่ไม่รักก็ไม่รักเลยก็มีเป็นคนที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวบ้า เรียกว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวบ้า ง่ายๆเลยเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ประมาณว่าใจจิตใจดีนะ เป็นอารมณ์ความรู้สึกของเขา ในความสัมพันธ์ของเขากับคุณมันซ่อนเร้นคลุมเครือ เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในเงาสลัวสลัวของใคร ใครอยู่ในเงาสลัวสลัวของคุณจะดินหรือคุณไปอยู่ในเงาสลัวสลัวของใคร หรือคุณแอบซ่อนใครไว้จ๊ะดินจ๋าเป็นความรักที่ซับซ้อนอ่ะ ผู้หญิงที่คุณคิดคนนี้เป็นคนฉลาด เป็นคนมีเสน่ห์มาก เสน่ห์ของเขาดึงดูดคุณมากๆ อาจจะมีการได้พบได้เจอกันในเดือนนี้ มาพบมาเจอกันแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัว หรือมีการทักทายกันมาก็เป็นไปได้ แต่รักครั้งนี้มันมี third party มี3ถ้วย ความรักของคุณคนนี้ก็อาจจะเป็นเคยเป็นเพื่อนสมัยเก่า เพื่อนเก่า คนรักเก่าเบรกกันไปแล้วก็หวนคืนกลับมา ก็เป็นได้ ขออีกสักใบสิจ๊ะ Temperance มีการเดินทาง อุ้ยตายแล้ว <laughs> อาจารย์เป็นไรมันวะเนี่ย ประมาณว่าเหมือนกับแบบว่าความสัมพันธ์นี้จะได้รับ อาจารย์มองว่าจะมีการเดินทางมาได้พบไม่ได้เจอกันนะ มีโอกาสมีโอกาสจริงๆจริงๆขออีกใบดิ จริงเหรอเจอกันจริงเหรอบอกอาจารย์ด้วยนะ ใช่คิดถึงกันน่ะ รักครั้งนี้อาจจะเป็นรักต่างวัยค่ะ ต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาต่างฐานะต่างวัย คุณอาจจะแก่กว่าเขาหรือเขาแก่กว่าคุณ ก็เป็นได้ เช่นเดียวกัน แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ 10 ถ้วย King of Cup ค่ะ Page of Cup แล้วก็ 8 ดาบ 9 คทา 10 ถ้วยใครมีครอบครัวละมีลูก2คนด้วย หรือคุณมีลูก2คน หรือเขามีลูก2คน หรือคนคนนี้ที่คุณคบหรือคุณเองเป็นคนที่รักครอบครัว ให้ทุกอย่างเป็นการดูแลทุ่มเทให้กับครอบครัวเป็นอย่างมาก คุณเอาความ ครอบครัวคุณเป็นหลักในชีวิตนะ อะไรก็แล้วแต่ครอบครัวคุณต้องมาก่อนประมาณนั้นหรือเปล่า หรือเขาเองก็เป็นเช่นเดียวกัน King of Cup คุณชอบเขารักเขาแต่คือเขาไว้ในมือ คุณจะไม่ทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ คุณบอกว่าอะไรที่มาแล้ว ก็อยู่ แต่คุณจะทำอะไรไหมก็ไม่ คุณจะไม่ทำอะไรทั้งนั้น คุณจะนั่งนิ่งๆอยู่บนบัลลังก์ของคุณ คุณจะนั่งเฉยๆ คุณจะมองโลกแบบว่าอะไรใช่ก็คือคงอยู่ ฉันไม่ต้องพยายาม อะไรไม่ใช่ก็คือเขาก็จะออกไปจากชีวิตของเราเอง คุณอาจจะมองแบบนั้นก็ได้นะคะ เพราะคุณนั่งนิ่งๆอยู่บนบัลลังก์คุณรักเขาชอบเขา แต่คุณก็ไม่ทำอะไรทั้งนั้นละค่ะ คุณก็จะเฉยให้เขามาง้อ เหมือนคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะเล่นตัวว่าหรือจะมีฟอร์มอ่ะ พวกฟอร์มเยอะฟอร์มเยอะอ่ะ ฟอร์มเยอะอ่ะ คนที่คุณรักเขาอาจจะเป็นเด็กกว่าคุณ หรือคุณเด็กกว่าเขาคุณไปหยิบยื่นไปขอโอกาส หรือเขาก็รักคุณนะ เขาก็รักคุณ แต่เขารักคุณน้อยลงกว่าที่คุณรักเขาแล้วล่ะตอนเนี้ย อาจารย์มีความรู้สึกว่ามีคนกลับไม่ได้ไปไม่ถึงกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ เป็นความเจ็บ เป็นความหน่วง เป็นความกักขังตัวเองไว้กับสิ่งเดิมๆ มันยากลำบากที่ผ่านมา เขาเจออะไรมา เขาจะเอาสิ่ง เขาเจอคุณทำอะไรกับเขา เขาจะเอาสิ่งนั้นมาเป็นบทเรียนสอนใจ แล้วเขาจะไม่กลับไปเจ็บกับความสัมพันธ์นี้อีก เด่น 10 เหรียญ คุณมีครอบครัวเราหรือเปล่า คุณมีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานที่ดี โปรไฟล์ดี มีครอบครัว คุณวางแผนทำอะไรอยู่จ้าดิน The World การจบเหรอ การจบ คุณอยากให้ความบาดหมาง ความคาใจ ความรู้สึกที่ผ่านมามันจบลงไป และเริ่มต้นใหม่ คุณอยากมีเขาไว้ในชีวิตนะ คุณบอกว่าคุณอยากมีเขาไว้ในชีวิต เป็นไม้ประดับเหรอ อยู่ทำไม อยากมีเขาทำไม อยากได้เขาทำไม คุณรักเขาเหรอ คุณรักเขาจริงก็คงไม่ทิ้งเขาไป คุณรักเขาจริง คุณก็ไม่ทำให้เขาเจ็บ หรือเปล่า ดิน ไปต่อว่าเขาทำไมเนี่ย <laughs> อ่ะเขาคิดยังไงกับคุณดิน The Tower เขาพร้อมจบกับทุกอย่าง กับความรักที่เขาบอกว่าสิ่งที่ผ่านมาเขาเจ็บกับคุณมานาน คุณไม่เคยสนใจใยดีเขาเลย เพราะฉะนั้นเขาอยู่ได้โดยที่ไม่มีคุณค่ะ เขาก็รักตัวเองพอ เขาก็จะกลับไปรักตัวเอง และเขาก็จะเดินหน้าไปในทิศทางของเขา คนคนนี้ใช้สมองมากกว่าใช้ใจ เขารักคุณมากแค่ไหนเขาก็นิ่งมากเท่านั้นนะคะ คนคนนี้ดูเป็นคนตรงไปตรงมาไม่หวานนะคะ ตรงไปตรงมามีอะไรก็พูด หรือบางทีเขาดูเป็นคนที่เข้ากับอะไรได้ดี รู้จักกาลเทศะ รู้จักอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูด รู้จักว่าอยู่ตรงไหนแล้วจะดีอยู่ตรงไหนแล้วจะไม่ดีนะ ถึงเขาจะดูวีนดูเวียงดูเวียงดูวีนดูเวียง แต่จริงๆแล้วในจิตใจคนคนนี้ค่อนข้างดีนะ คุณไว้ใจเขาได้อยู่นะ เขาเป็นคนที่รักความยุติธรรม ถ้าคุณไม่สนเขา เขาก็ไม่สนคุณหรอก ถ้าคุณสนเขาเขาก็สนคุณแหละ เขาให้คุณเท่ากับที่คุณให้เขา ถ้าคุณรักเขาเขาก็รักคุณ เพราะว่าเหมือนกับว่าอาจารย์มองในไพ่ที่ผ่านมา เขาทำเพื่อคุณมาเยอะแล้วค่ะ เขาทำเพื่อคุณมาเยอะแล้วเขาเดินออกมาแล้ว คุณก็เจ็บแทนเขาไปแล้วกัน โอเคไหม แฟร์ รักเองเจ็บเองนักเลงพอโอเคป่ะ เขาคิดยังไงกับคุณ คุณคิดยังไงกับเขาคะ คุณมีอีโก้ฟอร์มเยอะ คุณอยากกลับไปในความสัมพันธ์นี้ คุณกับเขายังวนวนเวียนเวียนยังไง Wheel of Fortune จักรวาลนั่นไงเห็นไหม ไพ่เป็นคู่กันมาเลย Queen มาอยู่ตำแหน่งเดียวกันอีกต่างหากนะ Queen of Swords กับ King of Swords ผู้หญิงราชินีถือดาบกับพระราชาถือดาบจ้าถือกันคนละเล่มเลยจ้าคุณคิดว่าคุณมีศักดิ์ศรีคุณมีอีโก้ คุณมีความเย่อหยิ่งเขาก็มีค่ะ เขาก็มี คุณคิดว่าคุณใช้สมองมากกว่าใช้ใจ เขาก็ใช้สมองค่ะ คุณคิดว่าคุณเป็นคนตรง เขาก็ตรงค่ะ เขาไม่กลัวใครนะคะ คนคนนี้ค่ะ เขาพร้อมที่จะต่อสู้กับคุณ คุณพูดอะไร เขามีเหตุผลที่จะตอบกลับคุณได้เสมอ Lover คุณเห็นเขาเป็นทางเลือกกับจาดินจ๋า The Lover คุณบอกว่าคุณรักเขา แต่เป็นความรักที่คุณยังไม่ได้เลือก รัก แต่ฉันก็ไม่ได้เลือกเธอ คุณมี choice เยอะ คุณเป็นคนช่างเลือก เลือกให้ดีนะจ๊ะ เลือกไม่ดีมักจะได้แล่ และถ้าคุณเลือกไม่ดี อาจารย์บอกเลยนะจะมีมุมแมลงย้อนกลับมาในชีวิตของคุณซึ่งถ้าคุณเลือกคนที่ไม่ดีแล้วชีวิตคุณจะเกิดความยุ่งยากลำบากใจกว่านี้อีกหลายเท่าตัวเลือกให้ถูกเลือกให้ดีโอเคไหมจ๊ะโอเค เด่น คนที่เบรกกันไปแล้วคนที่เลิกไปแล้วคนที่นิ่งๆใส่กันไปแล้วจะมีโอกาสหวนคืนหรือมีโอกาสพูดคุยหรือมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นี้ได้ไหมคะ มีโอกาสไหม มีโอกาสพัฒนาไหมคะ ความรักนี้ รักถูกที่ถูกเวลาถูกที่ถูกทางแต่ไม่ถูกเวลาใช่ไหมไม่ถูกจังหวะ มีโอกาสไหม รักที่ยังไม่ได้เรียนรู้ใช่ไหม ความใจเร็วกับความสัมพันธ์10 ดาบ10 ดาบ3 ดาบ มีโอกาสกลับมาไหมเหรอ มีบางคนที่จะห่างหายไปจากคุณแล้ว เป็นความรักที่ผ่านมายังไม่ได้เรียนรู้นิสัยใจคอกันแล้วด่วนตัดสินใจ ได้ด่วนตัดสินใจอีกคนหนึ่งไปและการกระทำด้วยการกระทำที่ทำออกไปและสร้างความเจ็บช้ำให้คุณจนถึงทุกวันนี้ไม่คุณกับเขาค่ะเจอทั้ง10 ดาบทั้ง3 ดาบค่ะ The Death The Death ขออีกหนึ่งใบให้ The Death ค่ะ ขออีกหนึ่งใบให้ The Death คุณน้อยใจเขาอะคุณเลยอยากจบ เขาเดินหนีคุณไปหรือเขาคุณเทเขาหรือเขาเทคุณคะ คุณนิ่งเฉยใส่เขา อาจารย์ดูการเป็นลักษณะของการวนๆเวียนๆยังอยู่ในชีวิตของกันและกันค่ะ ยังมีคุณป้วนเปี้ยนวนเวียนคุณยังเห็นเขาก็ยังเห็นคุณได้พูดได้คุยอ้อมไปอ้อมมากันอยู่อาจารย์มองเห็นเป็นลักษณะแบบนั้นนะ โอเค เขาอยากให้ความไม่ใช่สิเขาหรือคุณล่ะเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหนคะ ในสิ่งที่เขาอยากได้เขาต้องการแบบไหน เขาต้องการเริ่มต้นกับชีวิตเขาใหม่เขาไม่ต้องการเป็นตัวเลือกของคุณค่ะ เพราะคุณไม่ได้เป็นตัวคุณทำเหมือนเขาเป็นช้อย เขาอยากให้คุณรักเขาแค่นั้น แต่เขาถ้าคุณไม่รักเขาเขาก็รักตัวเองเขาแค่ให้ใส่ใจ เห็นไหม จริงๆ The Empress ผู้เนี้ย มีทุกอย่างละมีพร้อมทุกอย่างแหละแล้วเขาก็มีสละพอด้วยเขาก็รักตัวเขาเองพอด้วยแค่เขาอยากจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนดูแลจิตใจกันบ้างรักกันบ้างทักกันบ้างอะไรประมาณนี้มากกว่าเขาเป็นคนที่มีพร้อมค่ะ The Empress ก็พร้อมจะจากไปกับความสัมพันธ์ได้ทุกขณะเลยตัวเขาเองค่อนข้างจะมีอีโก้มีศักดิ์ศรีมีความเก่งมีความเป็นผู้นำเป็นคนมีฐานะดีเป็นคุณนายเลยทีเดียวชี้นิ้วสั่งคุณก็ชอบเขาเขาก็ชอบคุณนะมันมี Two of Cups love love อ่ะ แต่ว่าความรักครั้งนี้เขาบอกเลยว่าเขาไม่เป็นตัวเลือกใครค่ะ เขามี ค่ามากพอที่จะเป็นตัวเลือกของใครเพราะฉะนั้น เขาจะเดินจะอยู่จะไปมันอยู่ที่ตัวเขา หมายถึงเขาจะจัดการชีวิตของเขาในแบบของที่เขา อยากให้เป็น เขาไม่ยอมตกอยู่ใน control ของคุณเขามีอิสระมากพอ เขามีอีโก้มีอิสระและมีดีมากพอค่ะ เขารักก็จริงแต่เขาก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ใต้ การบัญชาการของคุณ ใต้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ให้คุณเขารักคุณแหละแต่เขาไม่ให้คุณอยู่เหนือจิตใจเขาอ่ะมานั่นแหละ คุณมีคนใหม่เข้ามาไหมคะดิน คุณอยากเริ่มต้นใหม่กับอะไร คุณทำอะไรลับหลังเขาหรือเขาคุณรู้ว่าเขาไม่ไหว คุณมองว่าคุณอยากจะเดินจากความรู้สึกนี้ค่ะแต่คุณทำไม่ได้ คุณรู้ว่ามันไม่ปลอดภัยคุณอยากปรารถนาอยู่ในตัวเขาคุณปรารถนากับตัวเขาอยู่แต่ว่าคุณกลัวเขาทำอะไรลับหลังคุณค่ะ คุณกลัวเขาทำอะไรลับหลังคุณ คุณคิดว่าเขาน่าจะมีคนอื่นเข้ามาจีบเยอะแยะและคุณก็คิดว่าคุณอยู่ในที่ของคุณควรจะดีที่สุด เพราะว่า คุณมีคนใหม่เข้ามาไหม คุณเป็นเดอะฟูลอ่ะ คุณมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์เรื่อยๆนะคะเพราะคุณเป็นคนเจ้าชู้คุณอยากได้ความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องผูกมัดซึ่งกันและกัน เป็นความสัมพันธ์ที่ชอบกัน แต่ไม่ต้องมัดไม่ต้องผูกมัดไม่ต้องถามว่าเป็นอะไรไม่ต้องถามว่า ฉันเป็นอะไรกับเธอเธอเป็นอะไรกับฉันเป็นความสัมพันธ์ที่ชอบนะ ชอบนะแต่ไม่ต้องผูกมัดไม่ต้องมีสถานะ ชอบกันรักกันชอบกัน แต่ไม่ต้องก้าวก่ายเรื่องกันและกันคุณมีกำแพงของคุณค่อนข้างเยอะคุณจะตั้งกำแพงไว้ให้เขา เขาจะอยู่ในกำแพงของคุณในขณะที่คุณตั้งกำแพงเขาก็ตั้งกำแพงใส่คุณเหมือนกันละค่ะเขาก็ตั้งเขาก็มีเขามีดีอ่ะอาจารย์บอกเลยนะ คุณเอาชนะเขาไม่ได้หรอก เขาเป็น Empress ต่อให้คุณเป็น Emperor Emperor เป็นไพ่ใหญ่ที่สุด Emperor เป็นไพ่พระราชา Empress เป็นไพ่พระราชินีถึงยังไงพระราชาจะแพ้พระราชินีผู้นี้ค่ะบอกเลยบุญวาสนาต่างกันจ้ะ แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้นะจ๊ะเด่น <laughs> คุณต้องเกรงใจเขาว่าหนึ่งที่คุณต้องเกรงใจเพราะคุณอาจจะรักเขาคุณเลยเกรงใจสองคุณไม่สามารถ control เขาได้ต่อให้คุณมีตังค์คนคนนี้ไม่ชอบเงินค่ะศักดิ์ศรีมีอีโก้มีเลี้ยงตัวเองได้รวย ก็อาจจะรวยน้อยกว่าคุณหรือรวยไม่เท่าคุณแต่เขามีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกับคุณหรือมากกว่าคุณด้วยซ้ำเควะเด่น เฮ้ยอาจารย์จะใส่อารมณ์ทำไมวะเนี่ย <laughs> ก็ฝากบอก5ใบค่ะดินก็ฝากบอกว่าก็แล้วแต่ชีวิตง่ายๆสบายๆฉันเป็นคนตรงไปตรงมาโฟกัสกับงานกับเงินฉันดีกว่าถ้ายากลำบากนะก็ต่างคนต่างไปคนมาจีบฉันเยอะแยะแต่ฉันก็ยังส่องเธออยู่เขาส่องคุณอยู่ค่ะ เขาก็อยากรู้ความเขาบอกแล้วว่าเขายังรักคุณอยู่รักไหมรักแต่เขาจะรักอยู่ในที่ของเขาเขาจะรักและเขาจะทำตาม สิ่งที่เขาทำตามที่คุณบอกคือเขาทำตามหัวใจเขาเรียกร้องจริงคุณสั่งเขาไม่ได้หรอกถ้าเขาจะทำผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้จะทำให้กับคุณไม่ว่าจะเรื่องอะไรเขาจะทำเพราะใจเขายอมปกติคนสั่งไม่ได้เขาอยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงบ้างมีความเคลื่อนไหวมีความเป็นไปยังไงเขาอาจจะเด็กกว่าคุณเขาอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมคนคนนี้เป็นคนที่ไม่ธรรมดานะจ๊ะ มีสองหูด้วย <laughs> แล้วคุณฝากบอกเขา5ใบค่ะ คุณอยากให้เขาอยู่ในเงามืดนะคุณบอกว่าอยู่ในเงามืดของฉันได้ไหมอย่าไปจากตรงนี้จักรวาลส่งเราสองคน The Devil วิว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  ชีวิต คุณเป็นคนเจ้าชู้ดิน คุณไปเรื่อยๆคุณมีคนเข้ามาจริงๆในความสัมพันธ์คุณมีคนเยอะแยะใช้เยอะแต่คุณผูกจิตผูกใจกับคนคนนี้ไม่รู้เขาทำอะไรให้คุณผูกจิตผูกใจเพราะเวรกรรมค่ะ The Devil เป็นไพ่แห่งเวรกรรมคุณยังฝันเห็นเขาคุณยังนึกถึงเขาคุณยังแคร์เขาคุณยังวิ่งตามเขาคุณยังใส่ใจเขาคุณยังอยากคุยกับเขาแต่คุณจะทำอะไรไหมแต่คุณก็จะนิ่งในที่ของคุณ <laughs> จะบ้าเหรอ ส่งกระแสจิตมาแล้วเขารู้ไหมเขารู้จริง เขารู้คุณก็รู้ค่ะคุณสองคนกระแสจิตแรงจริงนะ The Devil เป็นไพ่แห่งปีศาจไพ่แห่งบ่วงแห่งห่วงถ้าคุณคิดถึงเขาเขาก็รู้ เขาคิดถึงคุณคุณก็รู้กระแสจิตแรงมากในสองคนนี้ มีสัมผัสที่6ทั้งคู่ มีความรู้สึกเหมือนสังหรณ์ เขาสังหรณ์อะไรก็ไม่เคยพลาดคุณสังหรณ์อะไรก็ไม่เคยพลาดเช่นเดียวกันค่ะ ขอไพ่แนะนำ5ใบสูสีไว้สูสี ต่างคนต่างมีดีจ้ะแล้วก็ต่างคนต่างเจ๋งอ่ะ อย่างนั้นก็อยู่บ้านใครบ้านมันไปแล้วกันจ้ะมีความสุขอยู่ในบ้านของตัวเองไปแล้วกันนะจ๊ะ ขอไพ่แนะนำ5ใบการเฝ้ารอเงินไปหาเงินประเด็นไปหาเงิน ไปหาเงินหางานแล้วนิ่งเฉยใส่เขาแบบนี้ละค่ะไม่ต้องไปตามสืบตามส่องเขาให้เสียเวลาหรอกจบกับเขาไปก็หมดเรื่องแล้วไม่ต้องอยากมีเขาไว้ก็จะได้ไม่มีปัญหาไม่ต้องไปนั่งทบทวนความรู้สึกของเก่าๆให้มันเสียเวลาจบแล้วจากดีกว่า กักกันไว้ <laughs> อาจารย์เปิดไพ่5ใบบ้าอะไรวะเนี่ยไพ่แนะนำเพียบเลย ไพ่แนะนำว่า คุณนั่งเฉยอยู่อย่างนี้ แต่คุณยังบอกว่าคุณรักเขา คุณนั่งเฉย คุณอยากได้เขา คุณอยากมีเขา แต่คุณนั่งเฉย คุณไม่ทำอะไรค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ อย่าไปทบทวน คุณก็พยายามจะตัดเขาออกไปจากชีวิตนั่นแหละ แต่มันตัดไม่ได้เพราะบ่วง เพราะห่วง เพราะความรู้สึกที่มันถึงกัน ความรู้สึกที่มัน กินใจ ความรู้สึกที่มันผูกพันผูกมัดกันไว้ในทางด้านจิตใจ ลึกๆก้นบึ้งของในใจคุณยังคิดถึงเขา อย่างอะไรอาวรณ์เขาเหมือนรักเขารู้สึกดีๆต่อเขา ยังเสียดายเขา แต่มันจะได้ประโยชน์อะไร ถ้าคุณยังนิ่งเฉยไม่ทำอะไร ถ้าคุณไม่ทำเขาก็ไม่ทำเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นรักครั้งนี้เป็นรักแค่ได้รักไปส่องไปแค่นั้น คุณส่องเขา เขาส่องคุณ และส่องอยู่ในที่ของตัวเอง แค่นั้นเอง อ้าวทำแล้วมีความสุขก็ทำไป นะ <laughs> ถ้าคุณสองคนส่องกันไปส่องกันมาและคุณมีความสุข ก็ส่องกันต่อไปเอาที่คุณสบายใจนะจ๊ะ ดินจ๋า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box และอย่าลืมดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ส่องกันให้ตาเหร่ไปเลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ